อ่างบดยาสมุนไพรขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ที่จะส่งถึงบริษัทลางกาเช็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมผมเขียนติดไว้อย่างนี้นะฮะจะได้รู้ว่าตัวที่เทสกับตัวที่ไปคือตัวเดียวกัน ไปถึงแล้วถ้าจะลบออกก็ใช้แอลกอฮอล์ลบออกได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ สายพานคู่นะครับ อ่า ไปถึงแล้วต้องอัดจระบีนะครับมีที่อัดจระบีหนึ่งที่นะครับหนึ่งที่ สองที่ สามที่สี่ที่ห้าที่ หกที่นะครับข้างบนนะครับหกที่ มีทั้งหมดหกที่นะครับต้องต้องอัดจระบีก่อนใช้งาน ถ้าไม่อัดจระบีอย่าเพิ่งใช้งานเด็ดขาดนะครับต้องอัดจระบีก่อนนะครับอันนี้ทะเลาะกันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ ไฟควรไปต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับอันนี้ผมผมเสียบไว้เฉยๆให้สำหรับลองนะครับมีสะพานเอ่อมีสปริงนะสำหรับยืดหยุ่นนะครับซ้ายขวานะครับ ในอ่างนี้ก็จะมีน้ำยาเคลือบอยู่นะครับไปเช็ดไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ปกติ แล้วก็มีฝาครอบให้นะครับ ฝาครอบนี่ ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็จะเข้าพอดีเป๊ะเวลาเครื่องเดิน เครื่องเปิดนะครับ เครื่องเปิดเครื่องก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ ในเครื่องเปิดใช้งานปกติฝาปิดได้นะครับ โอเค อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กนะครับ อ่าโอเคนะครับอย่าลืมอัดจระบีนะครับก่อนใช้งานนะครับติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามผมนะครับ